สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BJJ Tips by RAW BJJ ครับ วันนี้ครับเราจะมาแนะนำเทคนิคการป้องกันตัวนะครับ โดยเริ่มจากการโดนคร่อมแล้วบีบคอนะครับ ซึ่งมักจะเป็นเทคนิคที่ มักจะเคยเห็นได้บ่อยนะครับ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ยอดนิยมในการป้องกันตัวนะครับ โอเคครับรบกวนคุณรัฐครับ ผมจะเริ่มจาก ผมอยู่ใน position ที่ได้เปรียบนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใน วิดีโอหรือคลิปต่างๆเนี่ยหรือว่าตามกระทู้ต่างๆมักจะบอกว่า คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยสามารถจะป้องกันตัวจากการโดนคร่อมได้หลายแบบ วิธีหนึ่งที่ชอบมีคนมาบอกก็คือเอามือเนี่ยมาบีบที่ไข่ผม ซึ่งจริงๆแล้วอันตรายนะครับ หรือไม่ก็พยายามจะจิ้มตาผมเนี่ย ซึ่งเป็นไปได้ยากมากเพราะ position นี้ผมเป็นคนคุมผมได้เปรียบที่สุดสมมติรบกวนคุณรัฐพยายามจะบีบไข่ผมครับ นั่นหมายถึงผมสามารถจะถ้าเห็นผมเห็นมือป้วนเปี้ยนแหละผม น้ำหนักตัวผมชกลงไปเนี่ย ได้เยอะกว่าหรือผมก็อย่างนี้คุณรัฐพยายามจะจิ้มตาผมนะครับนะ <laughs> ผมคงจะจับ หรือพยายามจะเอายื่นมือมาเพื่อจะเหมือนพยายามจะจิ้มตาผมนะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเป็นอย่างนี้ผม นั่นหมายถึงผมสามารถจะ โจมตีเขาได้นะครับฉะนั้น พยายามอย่าใช้นะครับนั่นหมายอย่าลืมว่าถ้าคุณยื่นมืออะไรมาเนี่ยคุณเปิดหน้าเมื่อไหร่เขาโจมตีคุณได้นะครับโอเคกลับมาที่ position ของวันนี้ครับ วันนี้ผมจะ เริ่มโดยการบีบคอคุณรัฐไป สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคนที่อยู่ข้างล่าง สิ่งแรกที่ควรทำคือเหมือนกันอย่างนี้แล้ว กดคอลงเพื่อ ทำให้ระยะระหว่างคอเนี่ยมันสั้นลงทำให้เวลาโดนบีบ จะได้ไม่โดนมากขึ้นอย่างที่สอง มือขวาของเขาครับมือขวาจับข้อมือผม grip แบบนี้อย่างนี้นี่ดูนะครับเราเรียกว่า monkey grip นะ grip อย่างนี้นะครับไม่ใช้นิ้วโป้งนะ ครับเพราะถ้าใช้นิ้วโป้งเนี่ยความแข็งแรงเนี่ยมันจะน้อยกว่าการไม่ใช้นิ้วโป้งครับนี่เราสามารถจะใช้มือได้ทั้งมือ ครับมือข้างหนึ่งข้างซ้ายเนี่ยไปคับทำแบบนี้ รองไว้ที่ใต้ศอกนะครับ อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมจับแบบนี้ทำไมไม่จับแบบนี้ไว้ถ้าจับอย่างนี้นะครับนี่รัดพยายามดึงนะครับผมแล้วดึงนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าดึงอย่างนี้ ข้อศอกผมอยู่ข้างหลังเนี่ยผมดึง ออกได้ง่ายแต่ถ้ารัดคับไว้แล้วบล็อกศอกไว้ เห็นไหมครับผมดึงออกยากนะครับ เราไม่ต้องระวังมือนี้นะครับเพราะว่า อีกนึงคือขา หน้าเท้าเนี่ยเห็นไหมฮะมาเกี่ยวที่ข้อเท้าผมไว้อย่างนี้ส่วนอีกข้างนึงเนี่ยไว้ข้างหลัง นะครับ จากนี้สิ่งที่เขาทำคือเขาจะทำบริดจ์หรือสะพานโค้งไป ครับต่อเลยครับ สิ่งที่ผมก็ขึ้นใช่ผมต้อง บล็อกตรงนี้ไว้เพราะผมไม่ต้องการหน้าคว่ำไปและเขาพลิกตัวไปด้านข้าง นะครับนี่ก็จะกลายเป็น reverse และเปลี่ยน position กันเขาจะมาอยู่ข้างบนของผมแทน ครับ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะ ชี้จุดสำคัญให้ดู สิ่งที่สำคัญตรงนี้คือเวลาผมบีบ เขาบล็อก1 2ขาเกี่ยว3จากตรงนี้ นะครับ บล็อกไว้ตรงนี้เห็นไหมฮะขาผมเนี่ยโดนบล็อกไว้อย่างนี้แล้วผมพลิกตัวไม่ได้นะครับเขาเหวี่ยงตัวปึ้ง คว่ำมานี้นะครับ เปลี่ยน position กันกลายเป็นผมเป็นคนเสียเปรียบแล้วผมอยู่ข้างล่างถูกไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ทำแบบ full speed ครับ รบกวนนะครับ โอเค ครับ จุดหนึ่งที่ต้อง ระวังก็คืออันนี้เป็นทริคนะครับ ข้อศอกของคนที่อยู่ข้างล่างไม่ควรจะเปิดออก ถ้าเปิดออกมากเข่าผม ขึ้นได้เยอะอันนี้เขาหนีลำบากครับและเวลาโดนปึ้งแล้วเขาครอบเนี่ยสิ่งที่สำคัญอย่างแรกคือเปลี่ยนตาข้อศอกเนี่ย บล็อกอยู่ใต้ขา อย่างนี้นะเพื่อไม่ให้ผมไต่ขึ้นไปเป็นไฮเมาส์จำไว้ว่าถ้าเข่าผมไปอยู่ใต้รักแร้เขาเมื่อไหร่เขาเสียเปรียบมากขึ้นเพราะผม โอกาสที่เขาจะเกี่ยวขาผมยากนะ ในทางตรงนี้ผม เต็มที่นะครับโอเค ก็ฝากไว้สำหรับเทคนิควันนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นที่ต้องแนะนำก็คือเวลาเราจะ ฝึกเทคนิคป้องกันตัวยังไงอะไรก็แล้วแต่ครับ ควรที่จะเรียนจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็หวังว่าวันนี้คงได้รับประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องของเรานะครับแล้วก็ follow เราได้ที่ raw_bjj นะครับใน IG แล้วก็ใน Facebook page raw bjj team นะครับวันนี้ BJJ Tip by raw BJJ ก็ขอขอบคุณมากครับครั้งหน้าเป็นที่อะไรไว้พบกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ